เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา Eing Eing ได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อติดตามความก้าวหน้าของการบริหารการจัดการน้ำของโครงการเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินำทีมโดยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเฉลิมพรพิรุณสารและคณะ โครงการนี้กรมชลประทานเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงาน และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัดเป็นโครงการของกรมชลประทานแห่งแรกในภาคเหนือซึ่งพัฒนามาจากระบบชลประทานแบบเมืองฝายของล้านนาตั้งแต่สมัยพระยามังรายได้ทรงก่อสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1893 ประกอบไปด้วยการชลประทาน2ประเภทคือประเภททดน้ำและประเภทกักเก็บน้ำ
ลักษณะที่น้ำน้อยตอนนี้นะครับเนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการก่อนที่จะถึงช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับการเพาะปลูกอยู่แล้วนะครับก็ปริมาณน้ำในอ่างก็จะลดลงขณะเดียวกันเนี่ย ก็เป็นการบริหารน้ำโดยพร่องน้ำลงไปด้วยนะครับเพื่อตอนฝนลงมาเนี่ยเราจะได้มีพื้นที่อ่างเนี่ยไว้รับน้ำที่ตกลงมาฝนตกลงมาตอนนั้นต้นน้ำนะครับเพื่อชะลอน้ำเนี่ยไม่ให้ไปผ่านตัวด้านเขื่อนไปทางด้านท้ายน้ำแล้วก็ไปเกิดปัญหาอุทกภัยนะครับ ขณะนี้เนี่ยนะครับเขื่อนแม่งัดเนี่ย เรามีปริมาณน้ำประมาณ150 ล้านนะครับซึ่งความจุของเราทั้งหมดตรงนี้นะครับเราได้ประมาณ265 ล้าน แต่อยากเรียนว่าทางเขื่อนแม่งัดตอนนี้นะครับเราก็จะมีงานต่อเนื่องนะครับงานต่อเนื่องก็คือ ต่อไปเนี่ยปีหน้าเราจะเริ่มนะครับเราจะเริ่ม ผันน้ำเนี่ย จากลำน้ำที่มีน้ำมากแล้วก็เกิดปัญหาอุทกภัยเนี่ยไปสู่ที่มีน้ำน้อยและน้ำไม่พอใช้นะครับก็คือเราจะเอา น้ำมากที่ลำน้ำแม่แตงเนี่ยนะครับทำเป็นอุโมงค์มาเติมที่เขื่อนแม่งัดนะครับแล้วก็ทำอุโมงค์ไปเติมที่เขื่อนแม่กวงซึ่งมีน้ำน้อยและไม่พอใช้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแม่งัดเนี่ยต่อไปก็เป็นจุดหนึ่งของเขื่อนพวงนะครับที่เกี่ยวเนื่องตรงนี้ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ เขื่อนแม่งัดนี่กรมชลประทานสร้างนะครับขณะที่เราสร้างเขื่อนแม่งัดเนี่ย ท่อส่งน้ำที่ลอดใต้ตัวเขื่อนเนี่ยนะครับเราทำการแยกท่อไปแล้วสำหรับให้ไฟฟ้านะครับแล้วก็หลังจากที่ทำการก่อสร้างเสร็จทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ได้มาติด ตั้งเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้านะครับทางด้านท้ายที่เราเตรียมมาให้นะครับแล้วก็ใช้มาตลอด ลักษณะเขื่อนพวกนี้นะครับมันจะเป็นผลพลอยได้ด้วยนะครับอย่างไฟฟ้าอย่างการท่องเที่ยวนะครับแล้ว สิ่งที่ผมอยากเรียนอย่างหนึ่งก็คือว่า น้ำที่อยู่ในเขื่อนเนี่ยครับมันทำให้ระบบนิเวศวิทยาดีด้วยนะฮะเมื่อก่อนนี้ก่อนก่อสร้างเขื่อนเนี่ยนะครับทางด้านที่เก็บน้ำเนี่ยนะครับป่าจะไม่เขียวอย่างนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากพอเราสร้างเขื่อนแล้วเนี่ยน้ำที่อยู่ในเขื่อนเนี่ยครับมันจะทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยนะครับเข้าไปสองฝั่งของขอบอ่างนะครับป่าก็จะเขียวอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ช่วยระบบนิเวศได้เยอะนะครับที่บอกว่าสร้างเขื่อนแล้วระบบนิเวศเสียก็นี่ก็ส่วนหนึ่งที่พิสูจน์แล้วนะว่าไม่ใช่นะครับ